เต้ยเวลาเขาเรียกคุณเขาเรียกพี่เต้ยไหม
เรียกครับเรียก
เขาเรียกผมว่าโตโน่
ก็ณิชาเห็นว่าพี่โน่หน้าเด็กเหมือนกันบางทีก็เลยหลดเรียกเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
พี่ครับพี่มาครับ
โอเค
ถ้าเขาเรียกว่าโตโน่แบบเป็นเพื่อนผมโอเคเขาเรียกโตโน่ ว่าคุณเรียกผมว่าโตโน่ ไม่ใช่คุณเรียกแบบนี้ทุกวัน จริงไหม
ทุกวันทุกวันด้วยเหรอ
คือพี่โน่มาเรียกหนูว่าติ๊งตองก่อนค่ะหนูก็เลยต้องหาอะไรเรียกคือหนูไม่รู้จะเรียกอะไรหนูก็โตโน่